อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณสมชายลงไปดูด้วยป่ะในฐานะกรรมาธิการด้วยในฐานะ
ไปใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นประธานสอบเกือบทุกกรณีเนี่ยแล้วผมก็ลงไปดูครับ
<laughs> คราวนี้อาจจะต้องได้สอบอีกได้ยิงกันอีกแล้ว
แล้ว คงต้องสอบอีกเพราะมันมีการยิงกันแล้วก็ไปดูที่ราชประสงค์
อืม ครับ
นะครับก็พบเห็นว่าบางเรื่องเนี่ยมันถูกบิดจากความเป็นจริงคือหนึ่งเนี่ยมีนักเรียนนิสิตนักศึกษาส่วนหนึ่งมาร่วม
ครับ
หลักพันประมาณหลักพันนะครับ ไม่ได้เป็นหมื่นแต่เข้าไปร่วมเนี่ยด้วยมีคน ที่เป็นคนวัยทำงานอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นมวลชน ที่ สนับสนุนนปชส่วนหนึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีบ้างที่เคยสนับสนุนพันธมิตร
ครับ
นะครับแต่ว่าความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นความรุนแรงทางวาทกรรม
อืม
ซึ่ง ยังไม่พัฒนาไปสู่การใช้อาวุธจนกระทั่งเมื่อคืนนะครับ
ครับ
ความรุนแรงที่ใช้วาทกรรมเนี่ยเช่นการตะโกนด่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยถ้อยคำหยาบคายการพ่นสีการใช้ข้อยความที่เป็นป้ายชูต่างๆและถ่ายรูปหรือการชู3นิ้วหรือการ
ครับ
ปิดขบวนเสด็จสมเด็จพระนางเจ้ากับ พระองค์ที
ครับ
นะครับมีการขว้างปาขวดน้ำเขย่ารถอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสังคมต้องตำหนิติเตียนแล้ว
ครับ
ไม่ใช่การชุมนุมโดยชอบไม่ใช่การชุมนุมโดย สงบสันติ
ครับ
ปราศจากอาวุธอย่างที่รัฐธรรมนูญให้โอกาสไว้เพราะเนี่ยก็ต้องลงไปครับแล้วก็พยายามที่จะหาทางพูดคุยกับขบวนการนิสิตนักศึกษาบางส่วนว่าหนึ่งข้อเรียกร้องเรื่องนายกประยุทธ์ลาออกเนี่ยท่านก็เรียกร้องไปนะครับเหมือนสมัยก่อนนปชก็เรียกร้องไล่คุณอภิสิทธิ์
ครับ
ก่อนหน้านั้นพันธมิตรก็ไล่คุณทักษิณ
ครับ
แล้วกปปสก็ไล่คุณยิ่งลักษณ์ก็อันนี้เป็นเรื่องทางการเมืองปกติ
เรื่องการเมืองว่าไป
ส่วนรัฐธรรมนูญเนี่ยสภาก็ผ่านหลักการวาระที่ 1 2ร่างแล้วคือร่างของฝ่ายค้านกับร่าง
ครับ
ของ พรรคร่วมรัฐบาล ผมเองก็เป็นรองประธานนะครับซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ45 วัน
กรรมาธิการ
ชุดนี้
แก้ไขเนี่ยนะอ๋อ
ใช่ครับแต่ผมลงมติไม่เห็นด้วยนะเพื่อขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญว่าการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับนั้นทำไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับจะทำได้จะต้องเกิดด้วยรัฐธรรมนูญเขียนไว้ให้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขียนมาตรา255ไว้เพียงว่าให้แก้ไขรายมาตรา และถ้าแก้ไขรายมาตราเฉพาะส่วนที่สำคัญกระทบโครงสร้างอำนาจขององค์กรอิสระหรือโครงสร้างสสสวอย่างเงี้ยต้องให้ไปทำประชามติ
ครับ
ไม่ได้บอกว่าให้ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับได้
แต่ก็ประชุมนัดแรกกันไปแล้วใช่ไหม
ก็รับไปแล้วแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยวันที่1เนี่ยเราก็จะมีเข้าสู่การประชุมรัฐสภา
บรรยากาศดูแนวโน้มดีไหมในกรรมาธิการ
ก็ประชุมไปแล้วรอบหนึ่งก็ดีครับก็อาจจะมีต้องโหวตกันบ้างแข่งประธานระหว่างคุณวิรัต กับคุณหมอชลน่านนะครับก็คงเป็นธรรมดาแต่พอตอนตั้งรองประธานก็
ครับ
กับโฆษกเนี่ยผมก็ลงไปบริหารจัดการประชุมเล็กเนี่ยก็ บอกว่าโอเคก็ตกลงอย่างนี้แล้วกัน สว1คนเพราะสวมี15คน
ครับ
รัฐบาล1คน ฝ่ายค้าน1คนสลับกันไปอย่างนี้แต่พอถึงรอง9คนเนี่ยผมบอกไม่เป็นไรครับเอารองแค่2คนพอสวยกให้เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านมีเยอะ
อืม ครับ
ผมก็มีท่านมหานพกับผมเป็นรองที่เหลือก็ขอให้สวท่านอื่น3ท่านคือท่านก้านณรงค์ท่านกาญจนารัตน์ท่านเสรีสุวรรณพนนท์เนี่ยไปเป็นที่ปรึกษา
ครับ
นะครับก็ไม่ขอรับตำแหน่งรองเพราะว่าถ้าไปเป็นรอง3 รองสุดท้ายๆมันก็จะเล็กไปนะ
ครับ 45 วันจบไหม หรือจะเร็วกว่านั้น
คือผมเรียนว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย จำเป็นต้องรอบคอบนะ
ครับ
แล้วผมเห็นปัญหาเยอะ คือท่านประธานก็อยากให้จบ 4-5 วันแต่ผมเห็นว่า
ครับ
ถ้าจะทำ 4-5 วันก็ต้องประชุมเกือบทุกวันละ คราวที่แล้วให้เวลาเรา30 วันเนี่ย
ครับ
หักวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเราก็ประชุมกัน10 ครั้ง ก็พูดง่ายๆว่าวันเว้นวันเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไปประชุมสภาคราวนี้มีประชุมสภาอยู่ทั้งสองสภาก็อาจจะวันเว้นวันก็ต้องประชุมอย่างน้อย15
ครับ
ครั้งไม่พอต้องต่อเสาร์อาทิตย์
เอาวะนั่นคือกระบวนการที่กำลังขับเคลื่อนนะ
อันนี้คือข้อ2ไปละ
เรื่องข้อ2นะครับ